สวัสดีค่ะมาพบพ้อกับสาวถาดคุณไม่ต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะพี่น้องเนาะ หลังจากได้ปอกต้น วอมีนามุเสร็จแล้ว ซื้อญี่ปุ่นเด้อวอมีนามุเนาะจ้ะพี่น้อง วอมีนามุซื้อของญี่ปุ่นเนาะจ้ะพี่น้องที่หน่อยได้ ทำการเซ็ตปอกต้มแพ็คเรียบร้อยทาแค่ อ่าเอาลงแพ็คลงตู้เย็นแช่กินข้ามปีเอาไว้แกงส้มพัด เอ่อ หรือว่าเอาไปเฮ็ดสลัดใส่น้ำมันงากินก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะประโยชน์หลายเนาะจ้ะพี่น้อง มารับชมกันเลยนะคะพี่น้อง หลังจากต้มแล้วหน้าตาก็สิเป็นจังซี่เนาะจ้ะพี่น้อง หม้อหนึ่งเฮ็ดสำหรับแกงหม้อหนึ่งทุกถุงเนาะจ้ะพี่น้อง เนาะหน่วยก็สิได้เอาลมออกแพ็คดีๆเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็เอาลงใส่ตู้เย็นเนาะจ้ะพี่น้อง ทุกถุง ทุกถุงได้หน่วยได้ได้ทำการเกือบ ย่าง ย่างละหม้อถุงละหม้อเท่าเทียมกันเบิดทุกถุงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้ ได้ประมาณสี่หม้อได้ห้าหม้อพี่น้อง ได้ห้าหม้อ แกงส้มแท่นไส้บัวในย่างแซ่บย่างเลิศเลยเด้อพี่น้องเด้อหาเก็บเอาเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง อ่า พอเฮาปอกเฮ็ดดีๆลวก แล้วก็ ลวกนี่ใส่น้ำเกลือจักหน่อยแหน่เด้อจ้ะลวกเสร็จโซดาลงจักหน่อยแห่งดีนะจ๊ะพี่น้องตามขั้นตอนที่หนุ่ยได้บอกวิธีการทำเนาะจ้ะพอหนุ่ยบ่ได้เฮ็ดคลิปตอนที่หนุ่ยทำให้เบิ่งแต่หนุ่ยสามารถ บอกวิธีทำกินได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะและการถนอมอาหารแพ็คใส่ตู้เย็นจังไดเนาะจ้ะพี่น้องหนึ่งปอกเสร็จแล้ว สองล้างให้สะอาดสามแล้วกลับไปหั่นเป็นท่อนแบบนี้เท่ากับท่อนสายบัวนะจะเอาตามที่ชอบเลยนะตามใจฉันเลยนะจ๊ะพี่น้องเอออย่าไม่เฮ็ดตามหนุ่ยเบิดทุกขั้นตอนก็แล้วกันการหั่นนะจ๊ะเอาที่ชอบนะจ๊ะพี่น้องเอาที่เพราะประมาณซ้ำเจ้าของมักนะจ๊ะพี่น้องเนาะหลังจากนั้น ลวกเสร็จ เอาออกมาเทน้ำออกแล้วกะเทน้ำเกลือลงเตรียมน้ำเย็นรอแล้วกะเทลงน้ำเย็นแช่ไว้ประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีเนาะจ๊ะพี่น้องพี่น้องกะเทน้ำทิ้งและกะแพ็คได้เลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือวิธีทำบ่มีขมจ้ะพี่น้องมีแต่ความแซ่บนะจ๊ะแล้วก็ปลอดภัยนำวิธีทำกินอย่างไรกินแล้วไม่ให้